จำได้หรือยังว่าพี่ธีมีเพื่อนกี่คน เพื่อนพี่ธีชื่ออะไรเหรอ ชื่ออะไรครับ ฮะเพื่อนพี่ธีชื่ออะไร น้องพีทำไมเอาขนมวางที่พื้นเดี๋ยวมันมีเก็บไปทิ้งเลยนะ พี่ธีเพื่อนชื่ออะไร เดี๋ยวสิ คุณอันธิดาบอกว่าทรงผมพี่ธีออปป้ามาก ครอบครัวสุขสันต์ดูแลมีความสุขมากค่ะคุณจารุวรรณนะคะขอบคุณมากค่ะ ทำไมช่างน่ารักขนาดนี้คุณแฮปปี้เข็มนะคะ น้องไอวาห่วงพี่ฟ้าแล้วพี่ฟ้าป้อนอัญญา พี่ธีนะเขาชอบให้หมามีสวยมากเลยนะหมามีไปทาสีเล็บมาเห็นไหมพี่ธีเขาก็ชอบมาก
อะไรอ่ะ
มันหลุดไปอันหนึ่งลูก <laughs> มีไปทำไม
ไม่ชอบสีบลูเหรอ
พี่ธีอยากให้มีทาสีบลูเหรอ
ไม่
แล้วที่อยากให้มันมีทาสีอะไร
ที่อยากทาสีบลู
พี่ธีอยากทาสีบลูเหรอ แต่พี่ธียังเป็นเด็กอยู่อ่ะเดี๋ยวไว้โตกว่านี้แล้วมีพาไปทานะโอเคไหม
โอเคตอนนี้
ไม่ต้องทาไหม ทาเล็บเนี่ยเหรอลูก
เพื่อทำแล้วสีแดงได้ไหม
ไม่ดีมา
สีเรดเหรอมันมีทาให้ก่อนได้ไหม
ทาเล็บกันลูก
อุ้ยเดี๋ยวนี้ผู้ชายเขาทาเล็บกัน
จริงเหรอ
ออยเห็นอเล็กธีรเดชทาน่ารักเชียร์ สมัยก่อนนะออยเห็นผู้ชายทาเล็บเนาะอาจจะรู้สึกว่าแปลกๆนิดนึงผู้ชายทาเล็บเหรอวะ แต่เดี๋ยวนี้พอโลกมันเปลี่ยนไปเนาะเห็นอีกทีรู้สึกว่าเฮ้ยผู้ชายก็ทาเล็บได้นี่หว่า